สวัสดีค่ะ ชื่อป้าเล็กค่ะ เป็นรีวายของสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ก็อยากจะเล่าเรื่องสั้นๆนะ ว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่ในไฟเนี่ยนะ เมื่อก่อนป้าเล็กเป็นคนที่ ไงอะ คนอยู่คนเดียวอะแล้วก็ มันจะมีความคิด ในด้านลบมาก เกี่ยวกับสุขภาพของเรา ไม่ดี ต้องกินยาประจำกินยาอยู่มากเลยแล้วก็ใช้เวลานานหลายเดือนแล้วเวลาที่ป่วยอยู่กังวลมากเลยก็ทุกข์ใจ แล้วก็มีความคิดในแง่ลบเข้ามาเพราะสุขภาพเราช่วงนั้นป่วยถ่าย เวลาถ่ายเนี่ยเวลาถ่ายออกเป็นมูกเป็นเลือดอยู่หลายเดือน เสร็จแล้วก็กินยามันก็ไม่หายมันแค่ทุเลาทุเลาพอหมดยากินมันก็กำเริบขึ้นมาอีก ก็ มันก็เริ่ม ไงอะคิดสั้นแล้วล่ะ ความคิดในแง่ลบเข้ามามากมาย เสร็จแล้วก็หงุดหงิดมากก็ เอาโทรศัพท์มาเปิดเปิดเปิดดูก็ไปเจอหมอวรุณ ก็ลองฟังดูสิพอฟังนะ รู้สึกทันทีสัมผัสได้ว่าโอ้คนนี้ไม่ใช่เป็นคนธรรมดานะเป็นคนบริสุทธิ์นะคือก็ฟังติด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  โอ้รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น พอหมอวรุณนำอธิษฐานแล้วพูดตามหมดเลยทำตามหมด ก็ทำอยู่มาแล้วหลาย หลายหลายครั้งทีหลังก็มีประสบการณ์ในด้านอยู่เฉยๆก็หัวเราะขึ้นมาได้ สภาพจิตใจมันดีกว่าเมื่อก่อนน่ะไอ้เรื่องหงุดหงิดมัน ออกไปเลยไม่มีแล้ว ความคิดในแง่ลบก็ มันมีอยู่นิดๆแล้วตอนนี้เมื่อก่อนนี้มันมาก พอดีโทรไปคุยกับเพื่อนในคริสตจักรคนหนึ่ง ถามว่าเคยได้ยินได้ฟัง คุณหมอนี้พูดไหมเขาบอกก็ฟังหลายเที่ยวแล้วแล้วเราจะไปเจอหมอคนนี้ตรงไหนได้เมื่อไหร่จะบอกด้วยจะเจอที่ไหนอย่าเขาบอกว่าโอ้ไม่กี่วันเดี๋ยวก็มาร้อยเกาะ <laughs> ไปเลยนะไปเลย พอเขาบอกวันเวลาก็ไปเลย ก็นัดกันไปแล้วก็พอไปได้ยินได้ฟังได้คุยกับคนนั้นคนนี้ได้คุยกับอาจารย์ใจน้อยอาจารย์รัตน์ แล้วก็ได้รู้ที่ประชุมนมัสการ ก็ตามมาเลย นี่ ที่มาถึงวันนี้มาอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าได้ฟังคำบรรยายของหมอวรุณ แล้วก็ได้มาประชุมรับไฟที่นี่โอ้ รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นนี่ถ้าอยู่ที่บ้านนะ ก็เข้านอนหลายครั้งแล้วแต่มาอยู่ที่นี่อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ดีใจมากๆเลยที่ได้พบไฟที่ เห็นการช่วยเหลือของพระเจ้า อธิษฐานปุ๊บพระเจ้ามาช่วยปั๊บมันเรียกว่าอะไรอย่างนี้ <laughs> ไม่ต้องรอไม่ต้องรอแล้วขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่ช่วยได้ทันเวลาค่ะขอบคุณ